ผิวสวยมากแนะนำทีบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยเนาะหมายถึงอีชั้นนี้แหละค่ะไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยเนาะสารภาพเลยนะคะว่าฟ้าเพิ่งเข้าวงการนี้มาได้สองเดือนผลลัพธ์คือดีขึ้นมากเฉลยเลยนะคะว่าทำไมผิวหน้าดีขึ้นเลยนะคะ
ต้อง ไม่ แล้ว ขอ หนึ่ง
คือการใช้แอปปรับทุกจุดไม่มีสิวสักเม็ดยอกค่ะพี่น้องคือจะบอกว่าสิวตันเยอะมากหลังจากที่ฟ้าเข้าวงการล้างหน้าผิวหน้าก็ดีขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้า
และ คือ และในส่วนของการล้างหน้าก็จะเป็นสัปดาห์ละครั้งนี้บอกเลยนะว่าพอสอจีนให้ความสำคัญมากการล้างหน้าสะอาดเท่ากับใช้อะไรก็เห็นผล
ตรง เพราะ
ไปกันต่อพี่น้องค่ะบอกเลยนะจ๊ะว่าเมื่อก่อนคือมองข้ามเรื่องนี้เลย
เหตุ
ผลคือฟ้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องโกนขน
คือเราก็รู้สึกว่าขนเรามันก็ไม่ได้เป็นตาขี้เดียดหรือว่าเยอะอะไรขนาดนั้น
หลังจากที่ได้มาอยู่เมืองพอสอจีนเนาะเราก็สังเกตว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ค่อยมีขนกันเลยวะ บางคนก็โกนขน บางคนก็ไม่มีขนให้โกน
สรุป
พี่น้องคะฉันก็ได้ไปซื้อคอร์สโกนขน
คือเมื่อกี้เหมือนพูดไม่ชัดเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องคะหลังจากที่โกนขนเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าผิวเราเนียนดีขึ้นมากค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาทุกคนไปซื้อผักบอกเลยนะจ๊ะว่าเมนูวันนี้คือต้มแซ่บใครเป็นบ้างคะคือตอนหิวอยากกินไปละสิบเมนูต้มแซ่บก็ต้องมีข้าวเหนียวบอกเลยนะจ๊ะว่าข้าวเหนียวที่นี่คือเม็ดอ้วนมากค่ะพี่น้องกลับไปทำต้มแซ่บก่อนเลยนะตอนแรกไม่มั่นใจเลยนะว่าจะแซ่บหรือเปล่าสรุปแซ่บแห้งพี่น้อง
ไป มี มี ไป บอก